ครับแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับกับคันนี้ครับเอาผ่าคันนี้ครับชุดไฮไลท์เลยครับเป็นชุดเครื่องเสียงแบบเต็มระบบครับ10บชานัลครับในคันนี้นะครับซึ่งนี่ครับใช้ลำโพงโฟล์คอลครับรุ่นนี่ครับเบริลเลียมครับยูทูปเปียบีครับตัวนี้ครับต้องบอกว่าเป็นลำโพงไฮเอ็นที่สุดตัวหนึ่งในท้องตลาดตอนนี้นะครับรถคันนี้นี่ทำไปนี่งบจัดเต็มจริงครับต้องบอกแค่นี้ครับ แล้วเรามาดูครับว่าผมอยากให้ฟังเพลงกันครับนีครับออกจาก Apple TV คันนี้ใช้ Apple TV ครับนะสังงานด้วยรีโมทนะครับาผมกดออกไปฟังเพลงเลยครับนี่ครับแล้วลืมไปครับผมใช้ Alpine ตัวนี้ครับเป็นโปรเสเซอร์ในการจูนเสียงนะครับซึ่งผมรีคอล l นะเป็นฟอนต์ไรครับคือตำแหน่งคนขับครับนี่ครับเจ้าโปสเตอร์เอลไพนนี่ต้องยอมรับนิดนึงครับว่าในช่วงรีคอร์เนี่ยมันยังเงียบไปแป๊บหนึ่งนะครับเพิ่มลดเสียงนี่ขนาครับเลือกวอลลุ่มได้ทั้งสองทางครับไม่ว่าจะเป็น ที่พงมาลัยแบบนี้หรือที่โปรเซอร์ก็ได้ครับอ่าลองฟังเพลงครับจะให้ฟังอะไรอย่ของเสียงจริงครับเสียงทงเกิลเสียงแสนเสียงชุดกรองนะครับนักร้องครับนักร้องอยู่ตรงกลางนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเอเพลงเน้นเพลงเทสเลยดีกว่าครับก็ต,ต้องยอมรับว่าแอบหงุดหงิดนิดนึงครับใครที่ต้องลักแนวพายจริงครับกับคุณภาพเสียงครับมันออกจะไม่คล่องแค่วงไวเหมือนพวกจอแอนดรอยครับนี่ครับเพลงเทสเลยครับ เอียครับการเทแชมเปญบรรยากาศของห้องจัดเลี้ยงแบบนี้เพื่อเ่อ่่ 因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚，在某些时候，避免不了的寂寞。 โอเคนี่คือเพลงครับเพลงนี้เทสเทสเบรครับแล้วที่สำคัญคือเจา้ายตัวนี้นะครับเรากดปุ่มนี้ครับเราสามารถที่จะ เลือกเบสได้ครับออจจะผมจำผิดครับก็คือเรามีโปรเซสเซอร์แล้วนะครับนี่ครับเราสามารถที่จะมาเลือกออปชันอยู่ในนี้ได้ครับนี่ครับฟังก์ชันของ EQ เลยครับทุกอันครับแต่ Channel ครับเลือกได้หมดเลยรวมง Time Delay พวกนี้ด้วยครับสามารถเลือกได้หมดครับ โอเคเดี๋ยวขออีกสักเพลงครับอยากให้ฟังเสียงเชลโล่จริงครับ นักร้องครับอยู่ตรงกลางเลยครับแล้วสังเกตนะว่าความพิเศษของทวิตเตอร์ตัวนี้ครับรายละเอียดเสียงครับ<ม>เขาลงได้ไ<ม>ไเขาเรียกว่าไงฮะขึ้นได้สูงมากครับม,มากกว่า25กิโลเฮิร์สังเกตนะว่าเพลงนี้ถ้าฟังดีๆเนี่ยมีนักร้องสองคนนะครับ คนนึงเนี่ยร้องอยู่นี่ครับอีกคนหนึ่งเนี่ยอยอยู่ด้านนี้แล้วลึกเข้าไปหน่อยลำโพงตัวนี้ครับผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องมาเกิดความรู้สึกแยกแยะครับคือเขาร้องมาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันแยกกันแบบนั้นเลย โอเคครับก็เรียกได้ว่าชุดนี้ครับผมแนะนำอีกชุดหนึ่งครับใครที่คิดว่าใช้รถเอาผ่านรุ่นนี้ครับแล้วต้องการคุณภาพเสียงที่สุดยอดแบบนี้ครับตอบโจทย์ทุกตำแหน่งคนนั่งก็ได้นะครับชุดนี้นี่ผมเรียกว่าเป็นซูเปอร์ไฮเอ็นชุดหนึ่งจริงๆแล้วจูดด้วยมือถือแบบนี้เลยครับนะครับก็ใครที่สนใจครับก็ติดต่อมาได้ครับที่มิลาโชด์เดลครับ เราเชี่ยวชาญทางด้านของระบบเสียงในรถยนต์ครับรวมถึงเทคโนโลยีล้ำๆครับในรถยนต์ครับเพื่อตอบโจทย์แล้วก็สร้างความสุขให้กับทุกท่านที่ใช้รถครับ